เยอะ โอ้ ยา ฮะ อ๋อ Yes ฮะ <laughs> สวัสดีครับน้องๆ ในที่สุดนะครับพี่แบ๊กก็จับสกุชชี่ไดโนเสาร์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ Toy Box Shop นะครับ นี่เป็นสกุชชี่ไดโนเสาร์อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่เขียนว่าไดโนเสาร์ แล้วก็มี Line นะครับกับ Instagram แล้วก็ช่อง YouTube ของน้อง Smile Faye น้องเฟย์นั่นเองนะครับ โหชิ้นใหญ่มากๆเลย มาแกะดูกันเลยดีกว่าครับน้องๆ ฟึบฟึบฟึบ ออกมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เป็นสีเขียวมุกสวยมากๆเลยครับน้องๆ พื้นผิวคือนิ่มลื่นมากๆเลยนะครับ นี่ชิ้นงานดีมากๆเลย สวยมากๆเลย มีตายิ้มนะครับ แล้วก็อ้าปากกว้างๆ ว้าว นี่ลำตัวนะครับ มีครีบด้านหลัง มีมือ มีขา อุ้ย มี ตัวลายเส้นด้วยนะครับนะเขียนว่า Toy Box Shop นะครับ นี่ชัดเจนมากเลย นี่ตรงปากที่อ้ากว้างๆแบบนี้นะครับ สามารถนำสกุชชี่อย่างเช่นพวกสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่นะครับ สามารถนำมาวางนะครับข้างในได้นะครับ นี่น่ารักมากๆเลย ว้าว เหมือนก้องเลยนะครับ น้องๆไม่รู้ทันก้องกันหรือเปล่า กลิ่นหอมด้วย กลิ่นหอมมากๆเลยครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขาจะสโลว์ขนาดไหนบีบเลยอึ๊บ ว้าว จ้ะ เนื้อแน่นมากเลยครับ โอ้ยสโลว์มากๆเลย อึ๊บนะ อีกนิด ตรงตัวก็สโลว์มากๆเลยนะครับน้องๆ คือพี่ไบค์ชอบผิวสัมผัสนะครับ แล้วก็ความแน่นของตัวสกุชชี่นะครับ นี่ สุดยอดเลยอ่ะมาดูสีต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ สีต่อมาก็คือตริงสีชมพู <laughs> เกือบหล่นนะครับอันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มๆนะครับ เกือบจะเป็นสีแดงแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสีมุกนะครับ หน้าตาเหมือนกับตัวสีเขียวเลย แบบนี้นะครับ เป็นหน้ายิ้ม นี่ชอบสีจังเลยอ่ะ โอ้โห สโลว์มาก สโลว์เหมือนกันเลยนะครับตึ๊บ คือไม่ว่าจะบีบตรงไหนนะครับก็ slow เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ลายเส้นอยู่ตรงด้านล่างเหมือนกันเลยครับ แต่ <laughs> สวยเนาะ สีต่อมานะครับก็คือสีเหลือง เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่สวยมากๆเลย นะครับเป็นสีมุกเหมือนกันนะมีลายเส้นเหมือนกันว้าว slow เหมือนกันเลย ชึบ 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 เอาละครับน้องๆเรามาดูสีสุดท้ายกันเลยดีกว่าสีสุดท้ายก็คือสีม่วงว้าวเป็นสีสุดโปรดอีกสีหนึ่งของพี่ไบค์เลยลองลงมาจากสีชมพูนะครับแน่ หน้าตาเหมือนกันนะครับนี่อุ๊ยมีอะไรด้วยเนี่ยเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับนี่ลายเส้นนะครับ แล้วก็เป็นสีมุกสีม่วงอ่ะ ว้าว slow มากๆเหมือนกันเลยครับความ slow นะครับของทั้ง4สีเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ความแน่นของตัวสกุชชี่ก็เท่ากันนะครับแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยสวยมากๆคือพี่ไบค์มักจะชอบพวกสกุชชี่ที่แบบเป็น pearl ก็คือเป็นสีมุกนั่นเองนะครับว้าว
เป็นไงครับ พวกเราน่ารักกันหรือเปล่าเอ่ย มีมาด้วยกันสีสี และก็ตอนนี้เนี่ยมีวางขายแล้วที่ร้าน PONYTHSHOP ชั้น 6 พันทิพย์พลาซ่า สาขางามวงวาน ใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP
ใครชอบการรีวิวสกุชชี่ของพี่ไบค์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ด้วยอ้ออย่าลืมเข้าไปกด subscribe ช่อง Channel ของ Smile Face ด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับพี่ไบค์ bye bye ครับ bye bye
<laughs> เอาไปสิ
สำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือสามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆได้เลยครับ